สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถอนหญ้ารอบองค์ปู่นะคะ
นี่มันคือต้นไม้หรือคืออะไร เนี่ย
ต้นหญ้า
นี่นะ
เลย
เสียมฉัน
ถอนรากถอนโคน
เสียมฉัน เสียมเลย เสียม
เฮ้ย
รากถอนโคนจริงๆ
ยุงมันหลายแท้
เออ มองกันอยู่
เยอะแฮะ
มันก็ยาก
มัน
เอาอะไร
ตัดไม่ได้ ตัดก็ไม่ได้ มันติดนะมันติดได้เหรอมันตัดไม่ได้ มันเป็นเครือ มันเป็นเครือรากมันยาวด้วย แล้วตรงนี้มีสองเลย ตรงไหน
ของเจ้ายังออกเลยก็บอกแล้วของไฟมันเสียบไปได้นี่เห็นไหมดึง
มันเด้งดึง
นี่มันไม่ไปเลย
เด้งดึงมันไม่ลง อย่างนี้มันไปมันเป็นเครือไป มันเป็นเครือไปแล้วก็ดึง หน้าของไฟก็ยังไม่เป็นได้ค่ะ
แม่จับเลย
เฮ้ยทอนโอ้ดู มันเป็นเยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เราใส่มันลามไปมันก็ถูกยาก
เขาฟอง
เดี๋ยวหลัก เราหาดูก็ ว่าตัดมันก็ขึ้นเลย
เออมันก็ขึ้นเลยมันก็ต้องมีถ้าจะให้มันไม่มีมันก็เป็นไปได้
ถ้าเจอรากมันก็พยายามขุดออก หาก็ได้หาหาโคนมันเนาะ
ไปดูสิ
มันก็ต้นได้ เสียงเสียงบ้านเนาะที่ไหน
ไอ้เขาไอ้เขา
ก็มาขุดออกแบบนี้แต่มันก็ยังไม่หมด
ก็บอกแล้วว่ามันไม่หมด เพราะว่ามันเป็นหญ้า
โอ้เสียงดังเสียงดังทุกคน
ทุกคนเข้าตา ไปดูที่ไปเด้อ FC วันนี้อยู่แต่หญ้า คนมันกระจายทั่ว โอ้ย นะโอ้โหดูไอ้ตีราก ยอดยอด
อย่างลึกเนาะ นี่จะเป็นรากยาวรากใหม่ เฮ้ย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  มันแดงแล้ว
โอ้ดูกองไปเลย อย่าเพิ่งโอ๊ยนะโอ๊ย
มันเยอะ
แค่นั้น
เมื่อมันปูกเลยเนาะ
ดูมันไม่เข้าเลยครับพี่น้อง
เสียงมันเบาเกิน
เดี๋ยวจะไปหาซื้อเสียมใหม่พี่น้องเพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับมันขุดไม่ได้
เบาเกิน
เออ เดี๋ยวรอของคู่หูมาเดี๋ยวเราก็เย็บมันไป เย็บมันไปก่อน ให้มันอยู่รวมกัน หญ้าน้ำนี่โอ้โห น้ำอย่าทิ่มตูดก่อนสิ
หยามันแหลม
เออ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะปลูกหญ้า
นุ่มมาจากไหนพัน
เออโอ้ FC ดู ป้ากายกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แล้วกับคุณหักใหม่เนาะ
เออมันก็สมุนไพรแล้วนี่
เออดูรากของมันนะ
เออ อ๋อตีโท
ขนาดย่างยังยอมแพ้เลย
เออ
ย่างยังยอมแพ้เลย ย่างเก่า เออพี่น้องย่างกลับมาขุดสมุนไพรดูรากของมันนะโอ้ยรากมันยาวลึกไม่น่าถึงงามเนาะ
นี่รอฉันรอเธออยู่
ไปต้มสมุนไพร
ฉันรอเธออยู่ตรงโคนนี่เออเห็นไหมของประดาก็จับไปแล้วนั่นเห็นไหม
ก็ได้กัน
เฮ้ย อะไร อะไร ฮะ
หมา
ฮะไปแต่ตัวดำ จบคลิปก่อนอยู่ตรงนั้นอ้าวมันบอกว่าร้อนลงแล้วเราจบคลิปเลย
ไม่ร้อนเลย
เออ ม่วงเขียวสบายขาว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ปิดประตูเลยไหม
เออ
กุญแจล่ะ
เดี๋ยวนี่นะคะพระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วนะคะเราก็จะปิดประตูเลยนะคะโอ้ ว้าวมุมนี้สวยค่ะ ปิดประตูเลยเนาะ ได้เวลาแล้ว